ขี่มาสักพักหนึ่ง ก็เจอพอดีเลยรู้สึกจะเจอ ช็อตนั้นอ่ะถ้าไม่ได้เบนซ์นี่แย่เหมือนกันมัน เขาเรียกว่าบ้านร้านอาหารบ้านเรามั้งมันเป็นยูเทิร์น โอ้โหเต็มเลยจอดกับระเนระนาดเลยจอดกับเราจอดเราหินขวดไม้เราเตรียมไปแล้วเราอีกันเลยครับจังหวะนั้นก็ตีกันเละเลยเฟี้ยงเฟื่องขวดปัง เฟี้ยงกันอยู่พักหนึ่งสักพักหนึ่ง มาแล้วรถมาจากไหนไม่รู้คันหนึ่งอะแดดอะ โนวาแดดอะขี่มาป้านป้านป้านเอาอีกแล้วครับผมรอบนี้ ไม่เหลือครับยิงหมดเลยน่าจะหมดแม็กเหมือนกันตอนนั้นยิงหมดปัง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 
นี่ใครยิงครับเรายิงหรือเขายิง
เราไม่มีปืนวันนั้นน่ะเราไปตัวเปล่ากันเลยมีมีดมีไม้มีค้อนมีอะไรตามอาวุธที่เราหาได้มีแค่นั้น แต่พวกเขาพกปืนมา โอ้โหใส่ไม่ยั้งเลย
พี่พุแล้วเหตุการณ์วันนั้นที่พี่ยกพวกตีกันในกลางตลาดอ่ะมันยังไงครับ
ปีนั้นที่จำไม่ผิดน่าจะช่วงประมาณปี 45ช่วงนั้นพี่เรียนสาบช่างนะปีหนึ่งเรียนช่างไฟฟ้า
ครับ
ก็เอาไล่ตั้งแต่เช้าเลยวันนั้นเลย พี่จำไม่ผิดนะเหตุการณ์เนี้ยพี่ก็ไปกับแฟนพี่เนี่ย เพราะแฟนพี่เรียนบัญชี พี่จะพ่วงไปทุกวันไปโรงเรียนทุกวัน แล้วจะมีเหตุการณ์ทุกๆวันด้วยนะที่พี่มีเรื่องเชื่อไหม พี่ไปเจอในตลาดเลย ขี่ไปเนี่ยแปลว่าต้องออกจากบ้านใต้ มันมีเหตุการณ์หนึ่ง พี่เจอมาสองคนถ้าคำว่าตัวตัวนี่มาได้เลย จริงๆช่วงนั้น แล้วพี่เป็นนักมวยด้วยในอดีตพูดตรงๆอดีตก็คือเคยเป็นนักมวยตอนเด็กพ่อเป็นนักมวยก็เลยต่อยมวยประมาณ 3-4 ครั้งแหละนะท้าความกันไป ก็มีเหตุการณ์หนึ่งพี่เจอเลยในตลาดพี่จอดวัดเลยไปกับแฟนพี่แหละ พี่ท้าต่อยเลยมึงมาเอามาตัวตัวสัตว์อะไรเงี้ยมันก็ไม่มานะมันก็กลัวใจกันไปเพราะเราไม่ยอมอยู่แล้วเราคือช่วงนั้นพี่ก็เต็มที่ไม่ค่อยกลัวใครอะไรก็คือวัดหมดอะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไรวันนั้นก็ผ่านไปก็ไม่มีเหตุการณ์ก็คือยึกยักกันไปยึกยักกันมาก็จบไป แล้วก็พี่เช้าอีกวันหนึ่ง พี่ก็ขี่ไปนะจะถึงหน้าโรงเรียนแล้วจะเข้าประตูโรงเรียนแล้วนะ กำลังยูเทิร์นตรงเกาะกลาง นะโรงเรียนสาบช่างกาญจนบุรี ก็จอดอยู่ไฟแดงพี่เห็นมาไกลแล้วนี่แหละแก๊งเด็กตลาดนี่แหละ นะเจอแล้วเราเห็นไกลแล้วใช่แน่เลย แต่ไม่ต้องเอ่ยชื่อเป็นใครนะเดี๋ยวพี่รู้ก็แล้วแหละก็ พี่ก็จอดเลยวันนั้นพี่มีเรียนตะไบหัวค้อนเนี่ย พี่พกค้อนไปวันนั้นอะมีตะไบด้วย ก็มีค้อนอะที่แบบจะสำเร็จแล้ว ก็จะเสร็จแล้วล่ะวันนั้นอะใส่ด้ามแล้วอะไรละ พี่เอาค้อนแล้วพี่จอดเพื่อเอาค้อนอะเชื่อป่ะมันขี่มาพี่ก็ค้อนตีอย่างนี้เนาะ คือตีเลยกะให้โดนเลยคือเราก็คิดอย่างเงี้ยโอ้โหคือถ้าโดนนั้นก็เรียบร้อยเหมือนกันนะแต่ไม่โดนมันก็หมอบ ก็ไม่ยอมก็ด่ากันจอดด่ากันต่อเถียงกันมันก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเขามีเพื่อนอยู่รู้สึกจะเป็นเรียนบัญชีมั้งเขาก็ไปเหมือนโทรตามเพื่อนออกมากันอ่ะเราเอาอยู่แล้วมาตัวตัวมาดิมา พี่ก็เลยมึงเจอกูไปมึงไปตัวพี่ก็ตามพาเพื่อนไปคนหนึ่งเพราะมาสองคนเราไปคนเดียวแม่งก็รุมกระทืบเราไงเราก็เรียกเพื่อนมาอีกคนหนึ่ง ชื่อไอ้หยามเพื่อนพี่เองไอ้หยามไปกูป่ะ พี่ก็เลยไอ้หยามมา แล้วก็ขี่ไปตีคู่กันนั่นแหละไปถึงปั๊มก็ใส่กันเลยปุกปักปุกปักลูกผู้ชายนะใส่กันแบบเละเลยตุงตังตุงตังตุงตัง เงี้ยใส่อะไรกูก็โดนมันก็โดนเหมือนก็เหมือน
อันนี้
สุดท้ายยอมมันเอง
อันนี้คือต่อยกันใช่ไหมพี่ไม่ได้แทงกันนะต่อยกันเลย
ต่อยเลยไม่ก็คือลูกผู้ชายนะมาดิพี่ก็ใส่เลย ใส่เลยปุ้งปังปุ้งปังเราไม่กลัวอยู่แล้วตัวตัวมาเถอะอะไรเงี้ยใส่กันไป สักพักก็หยุดกันเองไม่ไหวต่างคนต่างไม่ไหวก็หยุดกันเองเราก็เหนื่อยเขาก็เหนื่อยมึนกันพักหนึ่งโอเคก็จบกันไป ก็แยกย้ายกันไป โอเคมึงโอเคแค่นี้พอก็แยกกันไป แต่เรารู้ว่าวันนั้นมันไม่จบหรอกเรามั่นใจว่าไม่จบ เราก็ไม่จบใจเราก็ไม่จบต่อยก็จริงอ่ะมันเพราะมันเหมือนคาราคาซังกันอยู่อ่ะ เราก็เลยเรารู้สึกว่า เราก็เลยกลับมาที่โรงเรียนนะเข้าไป วิไลสารช่างก็เข้าไป ก็ไปบอกเพื่อนๆเราเฮ้ย เย็นนี้เดี๋ยวมีเรื่องนะเราไปเกณฑ์เลยช่างยนต์ช่างไฟอะไรเนี่ย ช่างไฟในห้องพี่อ่ะไม่ค่อยมีคนเก๊มีไม่กี่คนหรอกจะมีไอ้ไก่นะเอ่ยชื่อหน่อยไอ้ไก่ไอ้โจเพื่อนพี่เนี่ยซีกันอยู่ดอนรัก เฮ้ยไก่โจกูมีเรื่องไว้เย็นเนี้ย หมายความว่าต้องเย็นนี้ต้องมีเหตุแน่นอนกูมั่นใจอย่างนั้นกูเชื่ออย่างนั้น
คือตอนนั้นนี่คือแบบ เรามีเหตุการณ์อะไรเงี้ยคือไปชวนเพื่อนชวนเอาด้วยหมด
คือมันไม่ได้เอาหรอกนะเพราะว่าเราเก๊อยู่ข้างนอกแต่เราเก๊ด้วยเรียนด้วยคือเพื่อนโรงเรียนนะก็แบบมีเด็กเรียบร้อยนะเด็กเรียนกันเราเนี่ยจะเป็นเด็กเก๊
อ๋อ
ที่แบบว่าคอยเหี่ยวเล่นไล่ตรงไล่ตีกันตลอดก็คือแบบเราจะเป็นอยู่ในประเภทนั้น แต่ซึ่งในห้องเรียนน่ะไม่มีหรอกที่จะมาเกเรแบบเราไม่มีเลย ก็จะมีสองคนอย่างที่บอกมีไก่กับไอ้โจนี่แหละ ที่เราแบบเอ้ย กูมีเรื่องไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวเย็นนี้มึงไปกูหน่อย บู๊หน่อยไว้อะไรเงี้ยก็พูดกับมันแล้วก็ไปตามเด็กช่างยนต์มา ช่างยนต์ก็มา10 กว่าคนมั้ง แล้วก็ไปขอกำลังกันแล้ว <laughs> ก็เดินไปทางโดดเฮ้ย ชัวร์คืนนี้มีนัด บู๊กัน 100% เพราะว่าเด็กบัญชีที่แบบอยู่เด็กตลาดที่อยู่เรียนสาบช่างกับผมอ่ะเขาก็ ไอ้นี่ไปตามพวกแน่เขาท้าเจอหน้ากันท้าต่อยตลอดมาดิยึกยักกันตลอดทำไมวะแบบแต่ในโรงเรียนเราก็ไม่อยากมีปัญหาใช่ป่ะ ก็จบกันไปก็วันนั้นแหละเย็นนั้นเราก็ตามเลยโทรตามเลย โทรตามเบนซ์เลยเนี่ยทุกวันนี้ที่เป็นบางเบนซ์วันนี้เนี่ย เพื่อนผมเบนซ์ชุกุโดนี่แหละเบนซ์
อ๋อครับ
พี่โจอีกคนหนึ่งพี่โจ เฮ้ยเบนซ์เย็นนี้มารับกูด้วยนะเว้ยมึงเกณฑ์พวกมาหน่อย มีเรื่องแน่นอนกูดูทรงแล้ววันนี้ยังไงก็ ต้องมีอีกรอบหนึ่ง แต่พี่จำไม่ได้นะเหตุการณ์นี้มันเป็นวันเดียวกันไหมแต่ว่ามันอยู่ติดกันนี่แหละวันหรือ2วันอาจจะเหลื่อมล้ำเล็กน้อยนะถ้าเล่าผิดพลาดก็ไม่ว่ากันแต่ว่าเหตุการณ์เนี้ย มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่เรารู้สึกว่าต้องเกณฑ์พวกอะ มีแน่วันนี้มีเฮแน่นอน ก็เป็นอย่างที่เราคิดจริงๆ ว่ายังไงเย็นเนี้ยมีปัญหามีเรื่องกันแน่ๆมีเรื่องครั้งใหญ่ด้วยรู้สึกอย่างนั้นจริงๆก็พี่ก็ไปเกณฑ์นั่นแหละอย่างที่บอกไปว่าเกณฑ์เพื่อนมีช่างไฟช่างยนต์อะไรมาปนเปื้อกันว่าวันนั้นเราไปก็เกือบ20คันเหมือนกันนะ พวกเขาก็10กว่าคัน20คันก็พอกับเราเลยนะคือแบบยกพวกเราคือเยอะมากพวกเราก็แบบเด็กก็โดนด้วยพวกเบนซ์พวก เนี่ย เบนซ์อะบางเบนซ์น่ะนะก็พี่โจอะไรก็มาช่วยเราก็มากัน 4-5 คันนะมั้งประมาณแล้วก็เราก็สมทบกับเพื่อนที่โรงเรียนด้วยไง ก็จะมีเพื่อนน่าจะช่างยนต์น่าจะเป็นชื่อเก่งนะ อยู่ลาดย่าบ้านอยู่เด็กค่ายนี่แหละก็ช่วยๆกันแล้วก็มีเอ๋เขาตองอ่ะ พวกนั้นเขาขี่สมัยก่อนเขาโหแก๊งใหญ่เหมือนกันก็20กว่าคันอ่ะขี่กันแบบ ขี่มาจากสาบช่างเดี๋ยวก็เจอในตลาดเนี่ยก็เดี๋ยวบู๊กันแน่เพราะว่ายังไงอะ 100% นะ 3-4 โมงเย็นอ่ะต้องเจอกันอยู่แล้วก็ขี่ลงมาเรื่อยๆ ออกมาจากโรงเรียนแล้วก็เกณฑ์พวกอะไรเสร็จไอ้เบนซ์ก็ไปละเพื่อนพี่ ไปเจอหน้าตลาดประชังเฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วกำลังพร้อมแล้วลุยดีครับก็ขี่กันมาเรื่อยๆขี่มาจนกระทั่งถึงหน้าดอนรัก สถานีรถไฟดอนรักอ่ะ ขี่มาสักพักหนึ่ง ก็เจอพอดีเลยรู้สึกจะเจอ ช็อตนั้นอ่ะถ้าไม่ได้เบนซ์นี่แย่เหมือนกันตรงนั้นแล้วมันบานอ่ะ มันไล่กันอ่ะเหมือนเบนซ์เอาปืนไล่จ่อหรือไงจำไม่ผิดนะ ก็คือหน้าดอนรักอ่ะไม่ได้ยิงเราแต่นะขี่ไปปุ๊บไปจ้าเอกกันตรงนี้เลยยูเทิร์นตรง ยูเทิร์นในเนี่ยฮะ เขาเรียกว่าบ้านร้านอาหารบ้านเรามั้งมันเป็นยูเทิร์น โอ้โหจอดกับระเนระนาดเลยจอดกับเราจอดเราหินขวดไม้เราเตรียมมาแล้วเราวีกันเลยครับจังหวะนั้นก็ตีกันเละเลยเฟี้ยงเฟื่องขวดปั๊บเฟี้ยงกันอยู่พักหนึ่งสักพักหนึ่ง มาแล้วรถมาจากไหนไม่รู้คันหนึ่งอะแดดอะ โนวาแดดอะขี่มาป้านป้านป้านเอาอีกแล้วครับผมรอบนี้ ไม่เหลือครับยิงหมดเลยน่าจะหมดแม็กเหมือนกันแล้วนะยิงปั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 ง
นี่ใครยิงครับเรายิงหรือเขายิง
เราไม่มีปืนวันนั้นน่ะเราไปตัวเปล่ากันเลยมีมีดมีไม้มีค้อนมีอะไรตามอาวุธที่เราหาได้มีแค่นั้น แต่พวกเขาพกปืนมา โอ้โหใส่ไม่ยั้งเลยเข้าเพื่อนพี่เนี่ยทะลุอย่างนี้เลยสองนัดเชื่อแบบมันขี่คล่อมอย่างนี้ไง นึกมาแบบเพราะกำลังจะจอดอยู่พอจะจอดปุ๊บเราก็เฟี้ยงเขาอ่ะ มันหยิบ
อ๋อ เราเป็นคนเฟี้ยงเขาก่อน
ก็คือต้องเอาอะเจอก็ต้องใส่อะมันจะรออะไรอะ เพราะจังหวะนั้นเราก็มัวแต่แบบเฟี้ยงกันเฟี้ยงหินเฟี้ยงขวดเฟี้ยงไม้ตีกันก็คือแบบเละเละระนาด แต่เขาก็หมอบแล้วพอได้ยินปืนแล้วหมอบเลยรถนี่ล้มกันเลยเพื่อนพี่ชื่อเอ๋โดนยิงเนี่ยเข้าแขนนี่เลยทะลุสองข้างเลย โหมันปืนมันแรงจริงนะยิงแบบทะลุสองฝั่งเลยนะแบบคือเหมือนนึกภาพออกไหมต้นคือแบบจับมอเตอร์ไซค์ท่าเนี้ยแล้วมันยิงขวาเนี่ยทะลุซ้ายแบบโอ้โหขาด ไอเอ๋นี่ต้องใส่เฟือกเลยแบบไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนั้นเลยอะคือแบบเราก็แบบโหยกูคิดในใจโอ้โหพามึงมาเจ็บตัวแท้
มีเข้าตัวไหมเข้าตามตัวมีไหม
ก็คือเข้าจุดเดียวเลยแขนทะลุสองฝั่งอะ
โอ้โห
แล้วนั่นก็โดนรถโดนนั่นแหละโดนลงโดนรถไปเรื่อย แล้วสักพักหนึ่งเขาก็ไปโดนจับนะ ไปโดนจับได้เป็นทางแยกป้อมสอหอหรืออะไรพี่ก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าเหตุการณ์นั้นมันมาชนมุนแล้วหลังจากมีเหตุการณ์โดนยิงปืนอ่ะ เขาก็ไปโดนจับเพราะว่าอย่างว่านั่นในเมืองมันแคบไงพอมีเสียงปืนตำรวจก็วอสกัดจับแป๊บเดียวแหละก็จับกันได้ ก็ดูดิเหตุการณ์ มันก็เสี่ยงตลอด เพื่อนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็พาเขามาเจ็บตัวดูดิเราก็พาไปโรงพยาบาล เหมือนนั้นเขาก็มีการชดใช้ค่าเสียหายกันไปก็โอเคเรื่องนี้ก็จบกันไปไม่มีอะไร มีสมัยหนึ่งอะที่พี่ตอนนั้นเป็นเขาเรียกว่าทำธุรกิจก็คือเป็นพ่อค้าขายลูกชิ้น ร้านพี่เนี่ยจะตั้งอยู่ตรงบริเวณหน้าเซเว่นชุกโดนเลย ในส่วนข้างๆร้านพี่จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ก็จะมีน้องๆมานั่งรอเกือบทุกวันอ่ะมานั่งรอเพื่อจะไปขี่รถเล่นอะไรพวกเนี้ย แล้วก็จะมีคนช่วยไอ้เบียร์เนี่ยน้องพี่เนี่ยไอ้เบียร์ต้นอะไรเนี้ยจะมานั่งช่วยทอดลูกชิ้นอยู่ตอนเย็นๆเพราะว่ามันจะมาช่วยตอนที่แบบพี่ไปกินข้าวกินอะไรเงี้ยมันก็คอยช่วยทอดช่วยอะไร มันก็มาช่วยเราตลอดอ่ะช่วยเก็บร้านเก็บอะไรทุกวัน เพราะมีอยู่วันหนึ่งก็วันนั้นอ่ะมันไปขี่รถเล่นกันมามั้ง รุ่นน้องพี่แหละขี่รถเล่นข้างนอกกันมาโอ้โห พักเดียวไปโดนไล่ยิงมา ไอ้ไผ่ เอ่ยชื่อได้เลยอันนี้ไม่เป็นไรมันไม่มีอะไร ก็เป็นเพื่อนกันเนี่ยแหละตอนทุกวันนี้ก็เป็นเพื่อนกันเนี่ยแหละคนที่ไล่ยิงมาเนี่ยเป็นเพื่อนกัน นะเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์จะต้องบอกเท้าความกันไปทุกครั้งว่า มันไม่มีอะไรละมันจบสิ้นกันไปละ เนี่ยก็ไล่ยิงมาน้องพี่เนี่ยโอ้โหไล่ยิงมาเลยตุ้มโอ้โห ทะลุเลยทะลุกระจกร้านก๋วยเตี๋ยวเลยแบบป้ายร้านก๋วยเตี๋ยวนี่กระจายเลยบานเลยปุ้งเป็นรูทุกวันนี้ยังมีอยู่เลยอะป้ายร้านนั้นอะนะแล้วพี่ก็โหด้วยความแบบอะไรวะมึงแม่ง ไม่คือไม่สนใจแล้วกูคงยิงกูไม่ขายแล้วแล้วกูออกไปล่ากันแล้วเราก็ออกไป ขี่ทั้งคืนนะไม่เจอหรอกออกไปกล่าวว่าเจอซัดกันแน่ อะไรเงี้ยนะเตรียมมีดไม้เตรียมพร้อมละออกกันไปก็ได้ไอ้กวนใหญ่ๆนั่นแหละก็ไปกัน คือสมัยก่อนนะถ้าพี่ไม่ออกไอ้พวกนี้ก็ไม่ออกมันจะรอพี่ไง ไม่ออกขี่รถเล่นกันด้วยนะ ออกไปก็โดนไล่ยิงมาประมาณนี้ แต่ก็ต้องมานั่งรอพี่เพื่อที่จะให้พี่ไปนำกวนนำทีมออกไป ก็ออกไปเนี่ย แล้วมีเหตุการณ์หนึ่งอะวันนั้นคืนนั้นนะพี่เก็บร้านเสร็จแล้วล่ะ พี่ก็นอนจะนอนแล้ววันนั้น4 ทุ่มกว่า5 ทุ่มแล้ว มีรุ่นน้องพี่อยู่คนแฟมอะ เอ่ยชื่อได้เลยเนี่ย <laughs> ไอ้นี่เหตุการณ์จริง ก็ไปโดนตีไปเลยไอ้เท้งยังตีเพื่อนพี่เหมือนกันไอ้เท้งเนี่ยเคยทำงานกับพี่อยู่ โรงงานกระดาษเคยทำงานด้วยกันอยู่แล้วก็ มาไล่ตีเพื่อนพี่ มันก็ไม่รู้ว่าเป็นน้องเรานะมันก็ตีมีเรื่องกันนะธรรมดาเราก็โอเคไม่ได้ว่าอะไรกัน แต่ด้วยความแบบเราเห็นน้องเลือดอาบอะไรเงี้ยโอ้โหวิ่งมาที่บ้านเราอะรองเท้ามันไม่มีเลยวิ่งมานะพูนะพูผมโดนตีเว้ย เราก็ถามใครตีมึง ไอ้เท้งครับไอ้เท้งไอ้ที่น้องกูเราก็แบบคิดเลย ตรงนั้นเราก็ทิ้งทุกอย่างเลยลูกเลิกแล้วมีลูกแล้วนะพี่ ลูกตัวอายุเท่าไหร่ยัง 3-4 ขวบลูกพี่ยังเด็กอยู่เลย ด้วยความที่น้องโดนตีแล้ว ทิ้งลูกให้น้อง ชื่อเอฟดูพอได้พี่หน่อยเว้ย ออกไปเลยใส่เสื้อใส่แสงวิ่งออกไป ไปล่าไอ้เท้งแหละ ขี่วนอยู่พักไม่เจอ ตอนหลังก็มาเคลียร์กันนั่นแหละเป็นเพื่อนกันก็ขอโทษขอโพยกันไปแต่เราก็ไม่เคย ให้แฟนมันน้องเราเนี่ยไปเคลียร์กับไอ้เท้งนะแต่เราก็ไปจะเฮ้ยน้องก็พูดคุยกันไปก็จบกันไปแหละเหตุการณ์ครั้งนั้นอ่ะ มีเหตุการณ์หนึ่งวันนั้นพี่จะไปขี่รถเล่นในเมืองอันนี้แหละขี่ไปประมาณมีวันนั้นน่าจะประมาณ 7-8 คันอ่ะก็ขี่กันไปขี่ไปเรื่อยๆขี่ไปแล้วเจอเพื่อนอยู่คนหนึ่งไอ้หม่ำอันนี้เอ่ยชื่อกันหน่อยไอ้หม่ำเพื่อนรักกันสนิทกันนั่นแหละเป็นน้องของโจ๊กน้องขาวนะสนิทกัน พอดีวันนั้นเราขี่ไปนะก็ขี่เป็นกลุ่มเจอไอ้หม่ำก็พูดคุยกันเฮ้ยหม่ำ ไอ้หม่ำไปถึงก็โชว์ปืนเลยนี่ก็โชว์ด้ามเลยโอ้โห หูกูมีปืนไหมวันนี้ไหม ท่าม่วงไหม มันพูดอย่างนี้เลยนะ เราก็เฮ้ยไปดิ วันนี้มีของเว้ยเฮ้ย หลุยดีวันนี้ยังไงก็ไป 7-8 คันก็สู้วะอะไรเงี้ย ไปก็เราลงไปมองไอ้หม่ำด้วยก็ประมาณเกือบ10 คัน นะเด็กหัวนงหัวนาเพื่อนพี่มีหลายคนอยู่ นะ ก็ไปกัน ขี่ไปสักพักหนึ่งเราก็ ไปตรงยังไม่ถึงปั๊มเจ็ตเลยปั๊มเจ็ตบริเวณท่าล้อเนี่ยขี่ไปเห็นแล้ว พี่ก็ยืนเลยเฮ้ย เด็กท่าม่วงนี่ว่าแบบขู่ประมาณ20 กว่าคันเลยนะมันเยอะมากเลยนะ เราเจอแล้วเราขี่สวนกันไงระหว่างตอนนั้นจะถึงแยกไฟแดงอะ มันเจอครึ่งทางระหว่างช่วงปั๊มกับแยกไฟแดงอะมันติดกันแล้วแต่เราก็ตัดสินใจบอกเลย มีปืนวันนี้ลุยยังไงก็ลุย ก็เราก็วนตามกลุ่มใหญ่เนี่ยแม่งวงแม่งกลุ่มใหญ่แม่งฮือเลยนะ20 กว่าคันแม่งขี่ มันหนีเฮ้ยมันหนีเราทำไมวะมันก็ยูเทิร์น พอเรายูเทิร์นมาเนี่ยไปจี้ตูดมันเราก็ขับขี่ไล่มันอ่ะไปมันจะมีอยู่เลยจากปั๊มมันหน่อยหนึ่งอ่ะตรงนั้นมีเกาะกลางอยู่เราจอดเลย เพราะว่ามันพอถัดจากตรงปั๊มมาหน่อยมันจะมี1ยูเทิร์นเพื่อจะยูเทิร์นไปทางท่าม่วงอ่ะ มันก็ยูเทิร์นกันเราก็เอาหินเอาขวดที่เราเตรียมไปเนี่ยเฟี้ยงเลย เฟี้ยงวงบานเลยเฟี้ยงปุ้งปังปุ้งปังปุ้งเฟี้ยงเฟี้ยงกันแบบเต็มที่พวกเราจอดฝั่งนี้เราวิ่งข้ามเกาะกลางไปเฟี้ยงอ่ะ เท่านั้นแหละมันมีอยู่3คันหลังอ่ะ เราก็เอะใจเฮ้ย3คันนี้มันไม่ไปวะ เจอกูหินเลยเกาะกลางเลยวิ่งมาเฟี้ยง มันมีอยู่คันนึงมันยืนขึ้นเลยยืนขึ้นอย่างนี้เลย ตั้ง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 โอ้โหเชื่อไหม ปืน3กระบอกยิงอย่างกับฝนพายุฝนอะปัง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 คือยิงแบบยืนยิงเลยมันเทียบเกาะกลางอะ แต่วันนั้นน่ะมันพวกมันไม่กล้าจอดมันก็กลัวเราเฟี้ยงเราอะไรด้วยความแบบไม่ได้ถิ่นมันนะ มันก็ยิงแบบปัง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 จ่อหัวเลย คิดดูลูกกระสุนเฉี่ยวแบบฟุบฟับคือรู้เลยแบบได้ยินเลย ถามว่าเกาะกลางอ่ะที่เมืองกาญเมื่อก่อนมีต้นเข็มนะสูงประมาณนี้ สูงนิดเดียวเองสูงประมาณไม่ระดับหัวเข่าอ่ะเราก็ใช้ตรงนั้นเป็นที่กำบังพวกเราก็หมอบแบบหมอบคาพื้นเลย พี่ตะโกนด่าไอ้มัมเลยไอ้มัมมึงยิงหรือยังเนี่ย กูยิงแล้วไอ้ผู้ แปะ มันยิงอะไรเสียงแปะเหี้ยคือเราก็มันรู้เราไม่รู้หรอกปืนนั่นคือสุดท้ายมันรู้ตอนที่แบบหลังจากเหตุการณ์จบแล้วปืนคือลูกกด.22โอ้โหเท่านั้นแหละเหี้ยเรา เฮ้ยพากูมาตายแท้ๆไอ้มัม เราก็ไม่รู้นะเรานึกว่ามันแบบมีขนาด9แมกกาซีนเราเห็นด้ามใหญ่ๆนะเราก็ไปดิ ดูเดี๋ยวมันเป็นสุดท้ายเป็นอะไรวะเป็นลูกกดโอ้โหไอ้มัมไอ้เหี้ยเราก็ด่าสารพัดแล้วไอ้เหี้ยกูทำไมเนี่ยมึงต้องบอกลูกกดกูไม่มาหรอก คือถ้าเรารู้ว่า ปืนเป็นลูกกดอะกูจะไปไหมล่ะยังมีอยู่ 7-8 คันบุกท่าม่วงจะบ้าเหรอ ถิ่นเขาไปจากท่าม่วงเมืองกาญนี่10 กว่าโลนะเราต้องไปอ่ะ มันใช่เรื่องไหมล่ะ เขาตีเขากลับมามันก็โดนกระทืบเละตำรวจจับอีกคุ้มไหมล่ะเราไม่ไปหรอกแต่เราไม่รู้ไง คือมึงบอกเอ้ยมัมมึงยิงหรือยังกูยิงแล้ว แปะเลยปืนเสียงดังแปะโอ้โหแม่งลูกกดดูไปเถอะ มันเป็นอย่างนั้นเขาก็เข้าใจว่าเป็นแมกกาซีนเนี่ยเราก็ลุยสิ เหตุการณ์วันนั้นเพื่อนพี่โดน ไอ้เดียมันจำไม่ผิด เด็กหัวนาเดียน่ะโดนเข้าแขนเข้าขา ไอ้มงไอ้มิกจำชื่อไม่ได้มันไปหลายคนอยู่แต่เพื่อนเราเนี่ยแหละส่วนใหญ่ไม่ค่อยโดนอยู่คนหรือสองคนอ่ะ เราก็รีบพาเพื่อนไปโรงพยาบาลเลย เชื่อป่ะขี่ไปโรงพยาบาลเราก็พาเพื่อนโรงพยาบาลปกติขับมายิงอีกนัดหนึ่งดูดิยิงลูกสองเข้าไปอีกนัดก็ <laughs> บอกกันนี่ไปดูมันไม่ยอมมาดูเถอะโอ้โหวันนั้นโดนระนาวต้องมีเป็นสิบสิบนัดแต่ยิงพวกเรา โอ้โหรอดมาได้ก็บุญเลยเหตุการณ์ครั้งนั้น ถามว่าถ้ามันใจเย็นสักนิดนะ จอดดูนะถ้ายิงเด็ดหัวนะตายหมด จอดแต่มันด้วยความแบบมันก็กลัวเราจะมีของเรื่องเราก็จ่อนะก็คงเราคิดเรามีของก็คือแบบลักษณะยิงแบบยิงปะทะธรรมดา แต่ถ้าเขาใจเย็นสักนิดหนึ่งอะจอดลงมาตายหมด ไม่รอดหรอก เนี่ยรอดมาได้ก็บุญแล้วทุกวันนี้แม่งคงไม่ได้มานั่งพูดให้ฟังเอาเนี่ย <laughs> ก็มีคืนพี่ไปเที่ยวผับแห่งหนึ่งนะที่ตรงบริเวณตรงข้ามอาชีวะนะช่วงนั้นอ่ะ ก็หลังจากไปเที่ยวผับก็พี่มีไปมีวันนั้นไป3คนมีมาร์คมีพี่มีก๊อตนะไป3คนแล้วก็มีแฟนพี่นะพวกน้องๆไปเที่ยวอีกโต๊ะหนึ่งแยกโต๊ะกันเที่ยวนะไปเที่ยวกัน ก็หลังจากเที่ยวเสร็จก็ไม่มีอะไรก็เดินทางกลับบ้านปกตินะเราก็ขี่รถกันมา ขี่ออกมาจากผับนั่นแหละฮะก็วนอาชีวะไป ก็จะไปเข้าไปลงท่าน้ำ ขี่ไปสักพักหนึ่งตรงบริเวณหน้าวัดเหนือ มันก็จะมีมอไซค์กลุ่มหนึ่งอะมาประมาณน่าจะประมาณ3คัน9คนอะมันอัด3กันมา มันก็ขี่รถผ่านหน้าพี่ไป ไอ้คันแรกก็ไม่เท่าไหร่คันสองคันสามนี่มันหันมามองพี่ หันมามองอย่างนี้แล้วนะมองแบบโอ้โห มองห่างตาพี่เลย พี่มอง พี่ก็บอกว่ามองแล้วมาดิมาอะไรเงี้ย เท่านั้นแหละพี่ก็เอาไงวะไอ้มาร์คไงก่อนเอาไงวะบูมันเลยไหมไปลุย เท่านั้นแหละพี่ก็ ไปหาเลยที่โกยผงขยะไปเจอพอดีตรงอปปลไอ้ที่มันเป็นพวกที่โกยผงลักษณะนั้นนะเป็นมีไม้แล้วก็ ข้างล่างจะเป็นพวกสแตนเลส นั่นแหละพี่หยิบไปเลย ก็ลุยเลย ขี่ไปเลยตามของมันไป ก็มันเลี้ยวไปทาง มันจะเลี้ยวซ้ายไปทางตลาดใหญ่พี่ก็ตามไปเลยผ่านร้านน้ำเต้าหู้พี่ก็ตรงไปเลยเจอพวกมัน พอเจอพี่ปาดหน้าเลยจอดเอ้ยมึงจอดดิเมื่อกี้มึงด่ากูทำไมก็ ลุยกันเลย พี่ก็เอาที่พี่ถือไปเนี่ยอาวุธที่พี่ถือไปตีเลยตีตีตีประมาณ 3-4 ที ไอ้ที่อาวุธที่พี่ถือไปเนี่ยมันหลุดมือเท่านั้นแหละครับ มันตีพี่ต่อ อาวุธที่เราถือไปแท้เนี่ยมันตีตีตีพี่เลยคราวนี้พี่ก็กันก็สู้กันไปต่อยกันไปแลกกัน แล้วเพื่อนพี่มาก็ก่อนมันก็ไปสู้อีกกลุ่มหนึ่ง ก็มี 6-7 คนนะฝั่งนู้นก็นั่นแหละของพี่แล้วจะมา2 คนมาตอนนั้นอ่ะ2 ถึง 3 คนนะก็รับมือไม่ไหวแล้วตอนนั้น เราก็ทำยังไงอ่ะก็สู้ไปสักพักหนึ่งจนมองซ้ายมองขวาแล้วไม่ไหวแล้วว่ากูต้องไปแล้ว ก็เลยหันวิ่งไปเลยพี่ก็เลยต้องถอย แล้วก็เลยเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่ขี่มาด้านซ้ายมือน่ะพี่ก็วิ่งไปหาเขา น้องพี่ครับพี่ครับไปด้วยครับผมพอดีว่าโดนตีมาครับพี่เขาก็เลยจอดพี่ก็โดดคล่อมไปเขาก็พาพี่หลบไปจากกลุ่มพวกนั้น แต่หมาก่อนก็ยังต่อยกันอยู่นะพี่ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงน่าจะหายกันไปแล้วเพราะว่าจังหวะที่พี่จะวิ่งอ่ะพี่หันไปดูแล้วไม่มีใครแล้วกูก็ไม่อยู่แล้วแหละในทีนี้เมื่อไม่มีใครแล้วก็ป้องไปใช่ป่ะเราก็ไปวัดกันไงเพราะเราไปกัน3 คน นั่นแหละก็สู้กันไป แล้วสักพักก็ขี่ลงไปข้างล่างตรงบริเวณ ท่าน้ำไปเจอเพื่อนพี่กลุ่มหนึ่ง 3-4 คันก็เลยเรียกมันมาช่วยมาสมทบ เพื่อจะไปดูไอ้มาร์กก่อนว่ามันเป็นยังไงเราก็เลยนำทีมขึ้นมา ก็ขี่ขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ในจุดที่พี่โดนอ่ะแล้วก็พี่ก็กลับมาดูปรากฏว่ารถพี่โดนตีเละเลยกระจกนี้แตกหมดเลย เนี่ยคิดดู วันนั้นคืนนั้นแม่ก็ด่าพี่เลย ว่ามึงเอารถไปทำไมอะไรพวกเนี้ยแล้วเราออกไปแล้วรถโดนตีเละเลยนะคิดดู ประมาณเนี้ย ตำรวจพื้นที่ก็รู้จักกับน้าพี่ไง เขาก็ไปโทรไปหาน้าพี่เลยว่า พี่มด รู้จัก ไอ้คนชื่อนี้ไหมชื่อไอ้ผู้ไหม ชื่อเนี้ยชานนท์ปานคงอะไรพวกเนี้ยมีหมายจับนะคดีพยายามฆ่าพกอาวุธปืน โดยไม่ได้รับอนุญาตอะไรเงี้ยมีสำนวนมีอะไรมาให้พร้อมเลยหมายจับ น้าพี่ก็บอก ให้พี่อ่ะหลบไปก่อน หลบไปก่อนพี่ก็หลบไปวันนั้นอ่ะคืนนั้นอ่ะ หลบไปที่ปรานบุรีเลย ไปนอนคิดคืนหนึ่ง จนกระทั่งน้าบอกมามอบเถอะถ้าเราไม่ได้ทำไม่ต้องไปกลัวก็มาสู้กัน
5 4 3 2เริ่มครับ
มันมีอยู่คืนนะต้นที่พี่ <laughs> พี่ต้นนี้ ต้นมันมีมาไหม
5 4 3 2เริ่มครับ
ต้นมันมีอยู่คืนนะ
คัดครับ
<laughs>